สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำโต๊ะเครื่องมือช่างนะครับ หัดทำครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ก็ขั้นตอนนี้ก็ทำการวัด แล้วก็ทำการต่อสายไฟมาเพื่อจะทำโต๊ะนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะเชื่อมขาก่อนนะครับ เหล็กนี้เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้มันยาวนะครับ เพื่อให้คลิปมันยาวเราเตรียมจัดการเตรียมตัดแล้วก็พ่นสีกันสนิมแล้วก็พ่นสีดำเรียบร้อยนะครับ มีได้ตัดบ้างเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กเศษไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้หรือเปล่า ถ้าได้ใช้เราก็มาตัดใส่อย่างนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นการเข้าให้มันได้ฉากนะครับ ตัวนี้เป็นโต๊ะ นะครับ เป็นตัวโต๊ะแล้วก็เชื่อมตับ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 อันนี้เชื่อมเราก็ไม่ได้เป็นช่างนะครับ ไม่ได้เป็นช่าง ไปครับนี่ครับตั้งขาขึ้นแล้วครับ ตรงตั้งขานี้เราก็ต้องใช้ฉากด้วยนะครับ ตัวแม่เหล็กนะครับ ฉากนะครับทำฉากด้วยนะครับ ถ้าไม่ฉากขาจะเบี้ยวนะครับ แต้มแต๊บแต๊บแต๊บเราแต้มเพื่อให้มันอยู่นะครับเหล็กง่ายครับทำง่ายครับเหล็กครับนี่ครับได้แล้วครับ ขึ้นมาแล้ว ครับมาจับฉากดูครับว่ามันได้ไหมครับ ถ้าได้แล้วก็เชื่อมครับแต๊บแต๊บแต๊บเหมือนเดิมครับนี่เสร็จแล้วปั๊บเอาขึ้นมาปุ๊บมาใส่ขาอีกสองข้างนะครับ มาตั้ง ตั้งเสร็จแล้วครับตรงนี้นะครับเป็นมุม ไว้สำหรับไว้เครื่องมือนะครับนี่ยังทำไม่เสร็จนะครับคลิปนี้นะครับ รอดูคลิปต่อไปนะครับ ตรงฝาผนังเราก็จะใช้เป็น เหล็กตีกรอบแล้วก็เอาไม้อัดวางแล้วก็ทำเป็นที่ห้อยเครื่องมือนะครับสำหรับข้างล่างเราก็จะวาง เครื่องมือต่างๆนะครับ ทำเป็น โต๊ะทำงานนะครับ อาจจะมีปากกาหรืออาจจะมี ที่จับอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ จะทำตรงนี้แล้วก็จะทำชั้นทางด้านข้างนะครับ ให้มันดูเก็บแล้วมันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องมือช่าง เยอะมากนะครับ ซื้อมาทุกเดือนไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงก็เลย ทำที่เก็บครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามคลิปของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ สวัสดีครับ